ครับเฟ โดนทางด้านของซิตี้ครับย้อนคืนกลับมา กลับหลังไปเลยครับคอมพานีให้กับเอเดสัน
คือซิตี้เองก็ยังดูกล้าๆกลัวๆอยู่เหมือนกันนะครับก็ยังไม่กล้าเปิดเข้าใส่เต็มที่เหมือนกัน
จน
คือเลสเตอร์เกมสวนกลับเนี่ยเขาดีอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วนี้มีอย่างที่เราเห็นไปจังหวะที่ได้ใบเหลืองเนี่ยอีโบลาแทงทะลุมา คือเกมรับของซิตี้ถ้า
ไม่มี
เมอร์เนี่ยโดนแน่ครับ
เติมสเตอร์ลิงก็ขึ้นไปแล้ว
ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่มีจุดอ่อนนะ
มีครับ
เกมรับซิตี้นะครับจอห์นสโตนเนี่ยก็ยังพอจะมี
ครับ
รอยรั่วอยู่บ้าง
ถูกต้อง ต้องจับที่สองกุนซือนะครับ
ผลงานปีนี้ในพรีเมียร์ลีกนี่11 นัดชนะ
ทางด้านเลสเตอร์ครับฟุก
เสมอ1นะครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่า
ตั้งกันใหม่ครับฟุกทีหนึ่ง
ก็
แล้วเข้ามาตรงกลางแม่จ่ายหลุดออกไปเองนะครับทางอีโบลา
ข้างไปครับ แมนซิตี้นี่ยิงได้อย่างน้อย3ประตู ใน7จาก8เกมหลังสุดในคู่นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า
ซิตี้ครับเดบรอยโอ้โหโยนมาลูกนี้วัดแล้วถึงด้วยครับซาเน่
ซ้าย
ครับจังหวะนี้ มองตรงกลางไม่มีใครโยกเองเจอกับซิมสันใจตัดมายังดักไว้ได้ดีหัวทิ้งไปก่อนครับเยี่ยมครับจังหวะนี้
ติดอยู่ครับ
โอ้โหแต่ว่าพื้นที่มีเยอะจริงๆครับลงไปตั้งกันลึกครับทางด้านเลสเตอร์โดนซี่โต้กลับมาล้ำหรือเปล่าไม่ล้ำครับสลิงมหาลัยสลิงจะลุยเข้าไปมันยังไปได้โดนจิ้มออกหลังไปครับลูกเตะมุมของทางด้านซิตี้
นี่ก็เป็นกองหลังตัวใหม่นะครับแฮร์รี่แม็กควาย ซื้อเข้ามาแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าเงินใช้ได้เลยครับ
ถูกต้องเลยครับแล้วก็ไม่รู้มันกินอะไรมาสูง193 เซนติเมตร
รูปร่างสูงใหญ่ก็เป็นสไตล์เซนเตอร์ฮาล์ฟที่เลสเตอร์ก็ชอบอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้ก็ใช้โรเบิร์ตฮูด
ใช่
ยืนคู่กับเวสมอร์แกนกัปตันทีมนะครับ
ครับ
เควินเดอบรอย
ดูควินเดบรอยแตะมุมจังหวะนี้ก่อนครับโยนเข้ามาตรงกลางวาดี้ขึ้นไปถึงเอ้าแล้วบอลตกไม่มีใครครับ
ที่มือนี้
แถวสองยังได้อยู่ครับ
ติดเวสมอร์แกนอยู่ครับ
บอลของทางซิตี้ครั้งหนึ่ง สลิง
ไร สเตอร์ลิง ยังไม่ให้
ครับเลสเตอร์กับบล็อกดีครับต้องย้อนกลับหลังมาตั้งกันใหม่ครับ วอลเกอร์ให้มาครับ
ที่เฟอร์นันดินโญ่
ไฟนันดินโยให้ออกมาทางด้านของเดล
แล้วเนี่ย ตำแหน่งจริงๆเขาคือกองกลางนะครับแต่
คายวอลเกอร์ครับ ย้อนกลับมาที่ฟานาดินโย
ง่ายๆพื้นที่แน่
แหมแล้วถ้าดูจากภาพตอนนี้เนี่ยเป๊ปเริ่มมาแปลกแล้วนะครับ
ยังไงฮะ
ขยับคายวอลเกอร์เข้ามายืนตรงกลางด้วยนะครับ
เหมือนจะหลังสามเหรอ
เหมือนขยับวอลเกอร์มาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเลยด้วยซ้ำครับถ้าดูจากตำแหน่งการยืนนะครับ
คือถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือหมายความว่าต้องมาคอยยันก่อนที่จะถึงทางของกำปานีที่โดนใบเหลืองไปแล้ว
เนี่ยครับดูครับคายวอลเกอร์เล่นเหมือนเป็นตัวรับเลยนะครับ
ครับ
สไตล์เป๊ปเขาแล้วเขาอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวดู ใช่ฮะใช่ครับเดี๋ยวดูครับรายละเอียดต่อไป
เจอบอลแล้วนะครับซิตี้
ฟาร์นันดิโญ่ครับให้มาที่เดบรอยวิ่งผ่านไปทั่วครับเดบรอยลองหยอดลูกนี้ทางขวาครับเซลิงได้ไหมแม่เก็บลงดีแต่เสียหลักลงไปเอาละครับดักได้ครับฟุก
ไม่นะครับ
เอ็นดีดีครับเล่นกับฟุกแม่แต่ว่าต้องโยนวัดมาครับโดนซิตี้เก็บได้
ไม่ดักได้ครับอารุโยพลิกมา
ดูเหมือนเกม จังหวะบอลเนี่ยเอาละครับจังหวะนี้ดักได้ดีมากแต่ว่าเล่นไม่ได้ครับเอ็นดีดีลูกทุ่มครับของซิตี้
เฮนดี้ครับ นี่ก็เป็นคู่กลางที่แม่กว่าจะ
ซิตี้ครองบอลเหนือกว่าแล้วนะครับผ่านมาตรงนี้ครับ
ตัว
ออกมาทางซ้ายครับ
ได้วินเฟรด
เพิ่งจะได้เห็นครับซาเน่ ซินบา
สิง
จับยาวครับโดนปั๊มยังไม่ได้
สูงมาพักหนึ่งเลย
ซาเน่ทีนึง
ลอยซาเน่เล่น
ซาเน่แตะแล้วล้มผู้สินยังไง มองครับน่าจะให้ฟรีคิกกับทางซิตี้นะครับ
แดนนี่ซิมสัน
เป็นฟรีคิกระยะอันตรายเลยนะครับ
ช้ากว่าครับ
แต่นี่ซิมสันครับโอ้โหสู้ความเร็วซาเน่ไม่ได้ครับแตะแล้วต้องตัดเลยครับ
ค่อยๆเยื้องระยะมาครับ คอมพานีชไมเคิลครับ สั่งกำแพงครับบล็อกไว้หน่อยครับเสาแรก
ส่งแทนก่อนนะครับ
แล้วครับจังหวะเปิดครับของดาวิดซินบาครับซิตี้
ซิลวาครับ แต่
โอ้ ตรงกลางในน่ากลัวครับในกรอบเขตโทษนี่ซิตี้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ซิลวา
หยอดเข้ามาเสาแรกจริงครับมงสกัดขึ้นมา
ไม่ได้ครับ
ซาเน่
อลิซาเน่
โดนวาดี้เบียดมาโดนบี้มาจากด้านหลังนะครับวาดี้ไล่
เดล
เจ้าบอลคืนมาไม่ได้ครับ
คายโอเกอร์
กลับไปตั้งกันใหม่ครับวอลเกอร์
เอแวร์สั้นเลยครับ ตัว
ของเดล
โอตาเมนดี้ติดโทษแบนนะครับ แล้วก็ใช้บาเซลเป็นทีคู่
มาตรงกลางครับฟาร์นันดินโญ่ก็หาเล่นชิงเร็วครับเดบรอยเล่นกับสเตอร์ลิงน่ากลัวครับจังหวะนี้แทงทะลุมาโอ้โหแล้วเร็วครับสเตอร์ลิงเปิดเข้ามาไปเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนโอ้โห เกือบไปครับเลสเตอร์ เอ้าแล้วบอลออกหรือเปล่าออกไปแล้วครับโอ้โหจังหวะจะโต้กลับขึ้นมาครับ ทางด้านของดามาลายเกรย์
ยังดีครับแนวรับเลสเตอร์ครับยังช่วยกันเคลียร์ไว้ได้ครับจังหวะคลุกคลิกชุลมุนหน้าปากประตูครับ
ของซิตี้
โอ้โหมันเร็วจริงๆครับสเตอร์ลิงนี่
ทุ่มมาเดือบรอ
วอลเกอร์ครับเล่นเจนบรอย ฟาเดนโยครับตรงกลางโล่งเลยครับ
กลางได้
บอลมาที่เดล
ตรงกลาง
คอมพานี เนี่ยครับน้องเจ
เกมก็ประมาณ
ครับ
บอลเนี่ยตอนนี้ ซิตี้ดูเหมือนจะเซตบอลแล้วเล่นกันได้มา
เกมนี้
เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับพาบอลมาอยู่ในแดนของซิตี้ครับของทางด้านเลสเตอร์ครับ
ใส่วา
เปิดจังหวะนี้ติดซิมสันซาเน่
ที่ใช้
หลอกดีครับ
ระวัง
โอ้แต่ว่าต้องเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน ซิมสัน
ซิมสัน
หวดทิ้งออกไปเลยครับ ข้ามวาร์ดี้มา
วาดี้คนเดียวนะครับในแนวรุกที่เป็นตัวเป้า
ยั
เรียบร้อย ออกซ้ายมาที่
งทำอะไรได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะพี่ชัยนะ
ครับผม
ถึงแม้ว่าซิตี้จะครองบอลเยอะกว่าก็ตามนะครับ
ซิมบามีพื้นที่เอซุสครับอยู่ข้างใน
แต่ว่ามาอีกครั้งหนึงครับซินบาครับให้มา
ให้มาที่ซาเน่
กลับมาตั้งกันใหม่ครับที่เดียว แฟร์นันดินโญ่
เฟร์นันดินโญ่
โอ้โหเดบรอยยังไปท่วงจริงมาเชื่อมเกมตลอดนะครับเดบรอย เดี๋ยวจีนครับออกมาซาเน่
ให้มาทางซ้ายครับซาเน่
เจอซิมสัน
เจอซิมสันมีมาเรสมา
ซิมสันมีมาเลสมาบัง